สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูและนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงที่หนึ่งของวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรายังคงอยู่ในเรื่องของเวลานะคะ ไหนใครดูนาฬิกาไม่เป็นบ้างในขณะนี้ มีไหมคะ นักเรียนเริ่มเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เวลาอะไรคะ อ้าววันนี้วันนี้เอาพูดถึงวันนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าครูให้นักเรียนนำเสนอหน้าปัดนาฬิกา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนจะนำเสนอได้อย่างไร เดี๋ยวตอนนี้ครูขอไปที่ อ่าไปที่นาฬิกานะคะ คนแรกเลยค่ะเอาเชิญเลยค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาที เชิญเลยค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ได้ยินเสียงแว่วๆแล้วนะคะ ตอนนี้นภา พรนภานะคะพรนภาได้มา เอ่อ อะไรคะ สร้างนาฬิกาจำลอง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนสังเกตดูที่เข็มของนาฬิกา ตอนนี้เข็มของนาฬิกามีกี่เข็ม สองเข็ม มีเข็มสั้นกับ เข็มยาว ทบทวนก่อนนะคะ เข็มสั้นบอกเวลาเป็น นาฬิกา เข็มยาวบอกเวลาเป็น นาที ครูได้ยินแว่วๆว่าเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะคะ ถ้าเราบอกหน่วยในการบอกเวลา เราจะใช้เป็นนาฬิกากับนาที แต่ถ้านักเรียนบอกระยะเวลา เราจะใช้เป็น ชั่วโมงกับนาที เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกัน ครูถามว่าคณิตศาสตร์เริ่มเรียนเวลาเท่าไหร่ นักเรียนตอบว่า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะนี้แสดงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถูกต้องหรือไม่ ได้ยินทั้งสองเสียง บางเสียงบอกว่าถูกต้องแล้ว แต่บางเสียงบอกว่าไม่ถูกต้อง ครูถามพรณภาค่ะ ตอนนี้หนูคิดว่าที่หนูนำเสนอเนี่ยถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องแล้ว ไหนใครบอกไม่ถูกต้อง เชิญแก้ไขค่ะ ทำไมถึงไม่ถูกต้อง เดี๋ยวเชิญแก้ไขเลยนะคะ เอาลองดูก่อน แล้วไปที่ไมค์เลยค่ะเมื่อสักครู่นี้เข็มสั้นอยู่ที่เลขแปดพอดีเข็มยาวอยู่ที่เลขหกเพราะฉะนั้นบอกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถูกต้องหรือไม่ เมื่อสักครู่นี้ที่พรณภานะคะนำเสนอว่าเข็มสั้นอยู่ที่เลขแปดพอดีเข็มยาวอยู่ที่เลขหกบอกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถูกต้องหรือไม่ พุทธิพงศ์บอกไม่ถูกต้องแล้วพุทธิพงศ์ออกมาแก้ไขโดยที่แก้ไขเข็มไหนคะ เข็มสั้นเข็มสั้นต้องอยู่เป็นอย่างไร
กึ่งกลางระหว่างเลขเก้ากับเลขแปด
อยู่กึ่งกลางระหว่างเลข
แปดกับเลขเก้า
ควรพูดเลขแปดกับเลขเก้านะคะเราต้องที่เลขแปดก่อนเพราะฉะนั้นเข็มสั้นจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างเลขแปดกับเลขเก้าส่วนเข็มยาวอยู่ที่
หก
เลขหกทำไมถึงอยู่เข็มสั้นถึงอยู่ที่เลขแปดไม่ได้ล่ะ
เพราะว่ามันเป็นครึ่งชั่วโมง
อ่าเพราะว่าเป็น
ครึ่ง
ครึ่งชั่วโมงหรือกี่นาที
สามสิบนาที
สามสิบนาทีเข็มสั้นจะอยู่ตรงตัวเลขได้ก็ต่อเมื่อ มีเศษนาทีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีถ้าบอกเวลาตรงๆไม่มีเศษนาทีเข็มสั้นจะต้องอยู่ตรงตัวเลขเข็มยาวอยู่ที่เลข
อยู่ที่เลขสิบสองค่ะ
สิบสองแต่ถ้าเข็มยาวเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆมีเศษนาทีเข็มสั้นจะอยู่ตรงตัวเลขได้หรือไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะคะแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะเข็มยาวไปอยู่ที่เลขหกเข็มสั้นจะต้องอยู่กึ่งกลางช่องพอดี
หก กึ่งกลาง
นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีต้องเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะปรบมือให้ทั้งสองคนที่นำเสนอเลยค่ะ อ่ะต่อไปค่ะถ้าครูบอกว่าครูสอนคณิตศาสตร์ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาที ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่า เวลาน่าจะเป็นเวลาเท่าไหร่ เอาให้นักเรียนนำเสนอภาพเลยค่ะใครได้คะเชิญเลยค่ะ สังเกตว่าภูฟ้าเลื่อนเข็มยาวเข็มสั้นหนูเลื่อนไหมคะ ไม่เลื่อนเหรอเลื่อนไหม จริงๆเข็มสั้นก็เคลื่อนที่แต่เข็มสั้นทำไมคะ เคลื่อนที่เพียงเล็กน้อยนะคะในขณะที่เข็มยาวเคลื่อนที่ไปสองช่องใหญ่แต่เข็มสั้นเคลื่อนที่ไปเล็กน้อยขณะนี้บอกเวลากี่นาฬิกานะคะ อ่ะพร้อมกันเลยค่ะ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีดีมากค่ะแต่ถ้าครูบอกว่าครูสอนไปแล้ว สอนไปถึงเก้านาฬิกาเพราะฉะนั้น ใครนำเสนออ่ะเชิญเลยค่ะ ครูบอกครูสอนไปแล้วผ่านไปแล้วตอนนี้ขณะนี้เวลาเก้านาฬิกาเพราะฉะนั้นเข็มจะอยู่ในแนวไหนบ้าง เข็มยาวจะไปอยู่ที่เลข สิบสองเข็มสั้นอยู่ที่เลข เก้าตอนนี้ถูกต้องหรือไม่
ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วขณะนี้เวลาเก้านาฬิกามีเศษนาทีไหม ไม่มีนะคะถ้าเข็มยาวไปอยู่ที่เลขสิบสองเข็มสั้นจะต้องอยู่ตรงตัวเลขพอดีบอกเวลาเท่ากับเก้านาฬิกานะคะดีมากค่ะเอาต่อไปถ้าครูบอกว่า ครูสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะนี้เวลาเก้านาฬิกา
สาม
สามสิบนาทีอ่ะครูสอนเรียบร้อยเก้านาฬิกาสามสิบนาที อ่ะลองนำเสนอสิคะ เข็มยาวจะอยู่ที่เลขหกเข็มสั้นอยู่ กึ่งกลางช่องระหว่างเลข เก้ากับเลข สิบสังเกตว่าอยู่ในช่วงเก้านาฬิกาอยู่เพราะฉะนั้นเข็มสั้นจะต้องอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบเข็มยาวไปอยู่ที่เลขหกบอกเวลา เก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะคะแล้วก็บอกว่าชั่วโมงต่อไปเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเวลาสิบนาฬิกาห้านาที สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ ใครได้เชิญเลยนะคะ สังเกตนิดนึงเข็มไหนจะเคลื่อนที่เร็วกว่า เข็มยาวอยากให้นักเรียนเคลื่อนเข็มยาวมากกว่านะคะ เข็มยาวไปอยู่ที่เลข เลขอะไรคะ
หนึ่ง
เลขหนึ่งอ่ะแทนจันหนูขยับตัวนิดนะคะแทนจันเนี่ยตัวเล็กพอแทนจันไปยืนปั๊บเต็มจอโทรทัศน์เลยตัวเล็กนะคะ เข็มยาวไปอยู่ที่เลขหนึ่งเข็มสั้นอยู่ตรงพอดีไหม
ไม่
อยู่ไม่ตรงตัวเลขแต่อยู่เป็นไงคะ
เกิน
เลยเลขสิบไปเล็กน้อยเราบอกว่าเลยเลขสิบไปเล็กน้อยเพราะฉะนั้นบอกเวลาสิบนาฬิกาห้านาทีถูกต้องหรือยัง ถูกต้องแล้วนะคะขออีกหนึ่งตัวอย่างค่ะถ้าสมมุติว่าตอนนี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆบอกว่าใกล้จะหมดเวลาชั่วโมงที่สองแล้วนะคะเป็นเวลาสิบนาฬิกายี่สิบนาที เข็มยาวไปอยู่ที่เลข สี่พอดีไหมคะ เข็มยาวอยู่ที่เลขสี่พอดีไหม
พอดี
พอดีส่วนเข็มสั้นจะอยู่เป็นไง อยู่กึ่งกลางช่องไหม
ไม่
ยังไม่กึ่งกลางช่องแต่ทำไมคะ อยู่ใกล้กึ่งกลางช่องนะคะถูกต้องหรือยัง ถูกต้องหรือยัง ตรงไหมคะ อ่าเข็มยาวจะอยู่ที่เลขสี่ส่วนเข็มสั้นเกือบถึงกึ่งกลางช่องเพราะฉะนั้นขณะนี้บอกเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีแต่ครูบอกว่าเรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งไปถึงชั่วโมงที่สามใกล้เวลารับประทานอาหารละนะคะขออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะใกล้เวลารับประทานอาหารละ ขณะนี้เวลานะคะสิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีใกล้ๆแล้ว สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ใครได้เชิญเลยค่ะ แต่ถ้าผิดเป็นไรไหมคะ ผิดก็ไม่เป็นไรถ้าผิดนักเรียนก็ต้อง อปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้บอกเวลา เท่าไหร่นะคะ
สิบเอ็ดนาฬิ
สิบเอ็ด
นาฬิกา
นาฬิกา
ยี่สิบห้านาที
ยี่สิบห้านาทีสังเกตว่าเข็มยาวจะอยู่ตรง เลขห้าพอดีส่วนเข็มสั้นอยู่เป็นอย่างไรคะ ถึงกึ่งกลางนี่หรือยัง ยังแต่เข็มสั้นเกือบถึงกึ่งกลางช่องระหว่าง เลข
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดกับเลข สิบสองแบบนี้ถูกต้องหรือยังคะ ถูกต้องแล้วปรบมือให้เพื่อนดังๆค่ะ อ่าต่อไปนะคะครูขอกลับมาที่สไลด์เลยค่ะมาดูเรื่องการเขียนหน้าปัดนาฬิกาวันนี้นักเรียนได้ทราบแล้วว่าส่วนประกอบของนาฬิกาก็จะมีตัวเลขมีตั้งแต่